โรงเรียนบ้านมูโนะ อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต สอง เป็นโรงเรียนขยายโอกาส เปิดสอนหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ควบคู่หลักสูตรอิสลามศึกษาแบบเข้ม มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ห้าสิบสาม คน นักเรียนจำนวน แปดร้อยสี่สิบสอง คน เป็นโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษารุ่นที่ สาม สถานศึกษานำร่องพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดนราธิวาสรุ่นที่ หนึ่ง มีพื้นที่ตั้งติดกับแม่น้ำสุไหงโกลก ซึ่งกั้นพรมแดนระหว่างประเทศไทยและประเทศมาเลเซีย เป็นสังคมกึ่งเมืองและชนบท ประชาชนส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม ประกอบอาชีพค้าขายเป็นหลักมีตลาดนัดสองแผ่นดินไทยมาเล เป็นตลาดนัดที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอสุไหงโกลก ตั้งอยู่ใกล้บริเวณโรงเรียน จากต้นทุนทางอาชีพ วิถีชุมชน ปราชญ์ชาวบ้าน และสถานที่สำคัญ รวมทั้งผู้ปกครอง ชุมชน และสภาพปัญหาในพื้นที่ ที่เห็นความสำคัญของการมีสมรรถนะทางภาษาเพื่อการสื่อสาร กระบวนการคิดเชิงระบบ ทักษะอาชีพ ทักษะชีวิต และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์บนพื้นฐานวิถีอิสลาม โรงเรียนบ้านมูโนะได้มีรูปแบบการพัฒนาสถานศึกษานำร่องพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา โดยใช้นวัตกรรมต้นแบบการเรียนรู้ตลาดนัดสองแผ่นดินไทยมาเลในรูปแบบ สี่ พี โมเดล เพื่อส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนรายบุคคลอย่างต่อเนื่อง รอบด้าน เป็นองค์รวม และพัฒนาสมรรถนะที่จำเป็นเพื่อใช้ในการดำรงชีวิต กระบวนการ โรงเรียนบ้านมูโนะได้นำแนวคิด Story Based Learning การร้อยเรียงสาระการเรียนรู้เป็นเรื่องราว โดยใช้กรอบในท้องถิ่นมูโนะเป็นโครงในการดำเนินเรื่อง แล้วนำสาระการเรียนรู้ต่างๆ มาผูกโยงเป็นเรื่องราวบูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ ศิลปะ และภาษามลายู สำหรับนักเรียนแต่ละชั้นในรูปแบบ สี่ พี โมเดล และใช้เทคนิคกระบวนการสอนแบบ Active Learning เพื่อให้ผู้เรียนเกิดฐานสมรรถนะดังนี้ Part หนึ่ง ชั้นประถมวัย การจัดการเรียนการสอนแบบพหุภาษาโดยกระบวนการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาทักษะการออกเสียงภาษาไทยของนักเรียน เป็นการจัดการเรียนการสอนโดยการนำหลักของกระบวนการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เชื่อมโยงกับภาษาไทยของระดับชั้นประถมวัย มีความแตกต่างไม่ว่าจะเป็นด้านการออกเสียง ด้านโครงสร้างประโยค และแม้แต่ด้านความหมายของคำ และวัฒนธรรมทางภาษา โดยพิจารณาตามความเหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน เป็นเรื่องราววิถีชีวิตในตลาดนัดสองแผ่นดิน มีอาชีพต่างๆมากมายในท้องถิ่น ที่ควรปลูกฝังเพื่อให้ผู้เรียนได้ทราบความเป็นมาของท้องถิ่นตน โดยผ่านกระบวนการพหุภาษาการใช้หลายภาษาไปพร้อมกันในการเรียนรู้ภาษานั้น ทำให้มีผลต่อประสิทธิภาพด้านการพัฒนาทางภาษา Part ส อง ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม สาม อาร์ หนังสือส่งเสริมการอ่านสามภาษา กิจกรรมส่งเสริมความสามารถด้านการอ่านออกเขียนได้ การคิดคำนวณ สาม อาร์ ผ่านหนังสือส่งเสริมการอ่านสามภาษาให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม มีคุณลักษณะตามทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สื่อสารทั้งภาษาไทย ภาษามาลายูกลาง และภาษาอังกฤษ ได้เรียนรู้จากหนังสือสามภาษา โดยเนื้อหาเป็นเรื่องราวของชุมชนตำบลมูโนะที่มีวิถีชีวิตในเมืองเศรษฐกิจพิเศษ มีการค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้า เกิดอาชีพมากมายที่น่าสนใจในตลาดนัดสองแผ่นดิน เป็นการวางรากฐานเรื่องราวเกี่ยวกับอาชีพในท้องถิ่น ที่ควรแก่การอนุรักษ์ให้ผู้เรียนช่วงชั้นที่ หนึ่งถึงสาม อีกทั้งเป็นการส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดสมรรถนะ สาม อาร์ แปด ซี มีนิสัยรักการอ่านทั้งภาษาไทย ภาษามาลายูกลาง ภาษาอังกฤษ และสำนึกรักบ้านเกิด Part สาม ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก วิถีสเต็ม กิจกรรมวิถีสเต็มส่งเสริมความสามารถด้านทักษะการคิดผลิตภัณฑ์ เพื่อฝึกการเป็นผู้ผลิตและผู้ประกอบการในอนาคตให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก เพื่อให้นักเรียนมีทักษะการวิเคราะห์ คิดสร้างสรรค์ แก้ปัญหาในชีวิตจริง และสร้างนวัตกรรมโดยใช้สเต็มเป็นพื้นฐาน นักเรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข และมองเห็นเส้นทางการประกอบอาชีพในอนาคต และต้องการยกระดับผลสัมฤทธิ์ในการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีให้สูงขึ้น ครูผู้สอนสามารถออกแบบและจัดการเรียนรู้ตามแนวสเต็มศึกษาอย่างมั่นใจ และเพิ่มพูนโอกาสให้นักเรียนได้เรียนรู้ในบริบทที่หลากหลาย มีความหมาย และเชื่อมโยงกับชีวิตจริง Part สี่ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม Career Skill ทักษะอาชีพ กิจกรรม Career Skill ทักษะอาชีพ โดยใช้การจัดการเรียนรู้โครงงานอาชีพ ในรูปแบบ พี บี แอล Project Based Learning เป็นการรวบรวมองค์ความรู้จาก พี หนึ่ง ถึง พี สี่ เพื่อลงสู่การปฏิบัติอย่างจริงจัง พัฒนาทักษะอาชีพให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติตามความถนัด ความสนใจ ความต้องการ ทั้งปฏิบัติด้วยตนเอง หรือปฏิบัติเป็นกลุ่มเป็นทีม ฝึกการเป็นผู้ผลิตและผู้ประกอบการที่มีคุณธรรมด้วยตนเอง ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ ซึ่งจะยิ่งช่วยเพิ่มทักษะในการแก้ปัญหาให้กับนักเรียน และพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ และส่งเสริมให้พัฒนาอาชีพตามวิถีชีวิตของชุมชน เกิดสำนึกรักบ้านเกิด และหวงแหนในภูมิปัญญาท้องถิ่นผลการใช้นวัตกรรม ผู้เรียนมีทางเลือกในการศึกษาต่อ มีพื้นฐานด้านความรู้ในด้านสายอาชีพ สามารถฝึกปฏิบัติทักษะอาชีพตามความถนัดและสนใจ มีความตระหนักเห็นคุณค่าต่ออาชีพที่มีในท้องถิ่นของตนเอง มีแรงจูงใจ มีความสามารถในการตัดสินใจ การแก้ปัญหา และการแสดงออกได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีทักษะที่พัฒนาสู่ความเป็นมืออาชีพในอาชีพที่ตนเองสนใจ มีเป้าหมาย มีทางเลือกในอนาคตอย่างเป็นรูปธรรม ส่งผลให้กระบวนการฝึกปฏิบัติทักษะอาชีพของผู้เรียนเรียนรู้ได้อย่างมีความสุข เพราะเกิดจากความสนใจและความถนัดของผู้เรียน โรงเรียนบ้านมูโนะได้รับความพึงพอใจจากผู้ปกครอง ชุมชน ในด้านการพัฒนาผู้เรียนให้มีความเหมาะสมตามช่วงวัย เน้นพัฒนาสมรรถนะทางภาษา ซึ่งเป็นเอกลักษณ์วิถีชุมชนชายขอบไทยมาเล นำไปสู่การสำนึกรักบ้านเกิด หวงแหนภูมิปัญญา อาชีพในท้องถิ่นของตนเอง จากรุ่นสู่รุ่น ผู้เรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข เกิดสมรรถนะตามเป้าหมายของหลักสูตรต่อไป
คุณธรรมเลิศล้ำพองอำไพ มีวินัยมารยาทงามจิตอาสา ไม่เคยทิ้งคุณธรรม